สบายดีพี่น้องโอ้อากาศร้อนอันนี้พี่น้องมื้อนี้อาเต้มาเล่นห่านเจกับเราพี่น้องเพิ่นมากินหมักโมอากาศร้อนหลายกินหมักโมเย็นๆเพิ่นว่าสิไปเบิ่งอาเต้กินหมักโมหรือว่าสิไปกินหมักโมกับอาเต้พี่น้องสิไปญาติกินหมักโมนำอาเต้พี่น้องเอ้ยให้ขับมาเบิ่งมาส้มก็อย่าลืม กดติดตามฝากช่องหมอบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามช่องหมอบ้านนอกนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิไปญาติ หมักโม่กับอาเต้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งอาเต้ใส่กินน้ำเดือบ่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สวัสดีป่าลุงดู
ลุงเห็นไหมไหม
สบายดีลูก
ปลาสะก่อนบ่วงนั่น
สบายดี
เบิ่งอาเต้กินหมักโม่สุก
พี่น้องบ่เป็นมาละมาหลินมือนี่
เพื่อเทกิน
บ่วงนะฮักมาแหละ
คนแหง
ไปนะอาเต้
ปาดไม่มาลิ้นค่ะ
เนี่ย
สิกินได้อยี่บ่น่ะ
บักหมอ
บักโม
บักโง่อุจักบักโง่
หมักโม่
มาสิกินบะโม่เจ้นะ
โดยสิ
เห็นได้สบายดีเห็นได้
จะไปดีเป็นลูก
สบายดีปะลูกนะลูก
สบายดีปะลุงดู
เห็ดด้วยบักละเห็ดดูลูก
เออคนเก่ง
สบายดีปะลุงดู
โอ้สบายดีอะลูกชอบมึงดู ให้เอาน้ำให้เอาน้
อ่ะสบายดีปะลูกมันน่าล้างมือนะพี่มัน
สบายดีดู
กินไป ทูดูบักละทูดูฮะ
ถูจ้าดู
ก็นาหยุ่งแท้วะ
เอาดูลูกทูทู
ปาดให้แน่สิได้กินได้บ่นี่
จะกินมาเตะปาดโมนนี่
จะเข็ดด้วยนั่นเลยนะ
อาเต้
จะกินดอกโมนาเตะเด้
เอ้าเอ้า กินดอกอะนะมากินดอกมันมาจับเองเนี่ย
มันบ่แดงบ่จังเนาะมันมันบ่แดงบ่จัง
ห่วงคอย
นี่มันจะไปหากินหมู
เอางัดได้บ่งัดได้บ่
โอ้ยแดง
เฮ้ย
ให้คุณปาดดูคุณ
คือนาหยุ่งแทว่าเต้
คุณปาดดูคุณ
ปาดอยู่บ่
อ่ะมันมันโจได้ไร
มันจอแล้วมันงัดอ่ะ
เดี๋ยวมีดนะคุณ
ปาดบ่ลูกบ่ไม่เฮ็ดให้เบิ่ง
มีดมีด เอามีดหน่อยเด้เอามีดหน่อยนะผ่านน้ำมาผ่านหน่อยนะปาดอาเตะกินมึงดู
เต้หิวหมักโม่กับบ่มีปัญญากิน
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งแม่ปาดให้กินนี่ เบิ่งแม่ปาดเด่นเอามีดหน่อยปาดนอกเนาะ
เออปาดก่อนเออ
ว่า
เอาเอาสัญญาณมีดแล้วมั้ง
โอ้ยถึงมือดิมือขาดมือขาด
เลือดออก
เฮ้ย
มือ
เลือดออกเลือดออกลูก
ระวังญาติมีดแล้วระวังระวัง
ไม่เฮ็ดลูกไม่เฮ็ดไม่เฮ็ด
ปาดถึงคานลานเสด็จกันได้เอาผ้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 าโอ้อยากเอาเตะได้แดงหรือบ่
มือบ่
อุ้ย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 
แดงบ่แดงบ่
อุ๊ยจะมาเป็นลูก
แดงบ่แดงบ่
อู้อู้
ให้ลุงกินน้ำเด้อ
ว้ายไม่สุกไม่สุก
ว้ายบักโม่บ่สุก
สุกขาวหมังโมสุกขาว
นี่
นี่โม่บ่สุกซ้ำ
สุกขาวหมังโมสุกขาว
ลูกเกา
จุกขาว
จุกขาว จุกขาว
หมังโมสุกขาว
จิ้มดู โอ้
แซ่บบ่แซ่บบ่
เรือบุกโอ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่
โอ้แซ่บบ่
อ่าเตะ
แซ่บบ่
โอ้อยากเด้อยากเด้
คือสิแซ่บแห้ง
อ่ะกัดกินกัดกินอ่ะปวด
แซ่บดีๆลูกกินดีๆกินงามๆ
แซ่บบ่แซ่บบ่มาลุงกินหน่อยมา
ให้ลุงกินแน่
ให้ลุงกินนะ
ง่ายให้ลุงแน่
โอ้อยากเด้อยากเด้นั่นน่ะน้องคอเลยนี่
อายิ้มงามด้วยถ่ายรูป
น้องกับคอ
อย่าผ่าแบบนี้เลย
ด้วยนี่
น้องคอน้องคออ้าทุจ้า
มาลุงกินหน่อยมา
อันบักล้านลูก
ให้ลุง
อันนี้มึง
ให้ลุงกินหน่อยมา
แมนโอ้อยากเด้อยากได้เต้เด้อู้เอ้า
หัวทุก
มามาลุงกินหน่อย
นี่ เอางัดให้ลุงลูก
มางานให้ลุงหน่อยจักบาทงานได้บ่
เอา นี่ตัวนี้แดงนะเดี๋ยวเอาตัวแดงให้มันกินนะคุณ
ไอ้ไอ้เต้
กินหมดลาย
ให้
เอา
ดอก
อ้าย
ใหม่เลย
อ่ะ
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เอางัดให้ลุงกินลูกเด้อ อันนั้นพอดีสวยนะบ่บ่
กินหมดลายดอก อู้ปวดหวาน
เจ
เย่
แดง
เออมันแดง
หนึ่ง
ตัวไหนตัวไหนแสบตัวไหนแสบนี่ตัว
โต
หนึ่งสอง
นี้แสบนี่ตัวนี้แสบนี่
หนึ่งสองคนนะ
อันนั้นมันมีจักอันนี่
อ่ะไงมาไงมาลุงกินได้ไหม
อ่ะงัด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 
ไงให้ลุงกินลูก งัดตัวแดงอ่ะตี
เต้หิวหมักโม่พี่น้องเอ้ย
มันเห็นหันเจ๊เกาเราพอดี
เงี่ยวแตกบ่มันนี่
เหนียวแตก
ไว้ เหนียวผ้าจะส่ง
โอ้ยน้อยแท้
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆ
เนี่ยเอาตัวนี้ใหญ่ๆเด้อใหญ่ๆเด้อ
เอาใหญ่ๆเอาใหญ่ๆ
เอาใหญ่เด้อ
บ่สู้กินดอกมัน
มันมีละ ไม่ละ
มันเหี่ยวแล้ว
เอามาเอาใหญ่ๆมาเอาเต้บ่ต้องกินใหม่ลุงกิน
อืม อืมตัวนี้ตัวนี้
อีโม่ฮะ
ตัวนี้ นี่ลูกเอาตัวนี้ลูกนี่เอาตัวนี้
กับมัน
โม่มากับ
กาบมัน
ในมัน
กินเลย
ในมันลูกนะในมัน
บาตัวไหน
อืมอืม
มัน
ตับ
ตับ
ตับมือ
ตับหมักโม
ตับบักโม่
หมังโม่มีตับมันเตะป่ะ
อู้พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบอกว่าหมักโมมีตับ
ใช้ตับมันน่ะเตะ
เงิน
ฮะ
ตับ
ตับ
เขาว่าเขาลืมอัดของน้ำเดี๋ยวนี้
นี่ลูกนี่ตัวแดงนี่ลูกนี่
กินตัวแดงนี่กินตัวแดงนี่ตับมันยังบ่หลาย
นี่เจ้าตัวแดงนี่ให้น้องกินลูกน้องอยากนี่ไม่ได้น้องอยากนี่เจ้าตัวแดงให้น้องเด้อ
มาหนังตึงดิ คือมาส่งของน้ำก่อน
เออให้น้องให้น้องให้น้อง
บ่ให้ได้ บ่ให้เด้อ
นี่ใจเด้อตีน้องว่ะ
บักลาแท่งบักโม่เด้อแม่ไปเบิ่งของน้ำก่อนเด้อ
ยิ้มใส่กล้องโน้ยิ้มใส่กล้องโน้
อันยิ้มยิ้มยิ้มงามน้องหลานยิ้มงาม
ยิ้มงามด้วยนะยิ้มงามเนาะ
ยิ้มงามยิ้มงามยิ้มงามแคบอันนะยิ้มงามโอ้ดูดน้ำดิชดน้ำเหมือนว่า
ยิ้มงามเนาะ
บ่กันจะเล่นมัดทงน่ะเท่าไรกัน
ชดน้ำแซ่บปะแซ่บปะลูก
เล่นน่ะมัดทง
พอจะแบบว่า
โอ้อยากนะอาเต้เด้คือแซ่บเด้อาเต้นี่
อุ้ยอุ้ย
เออเออเอา
นี่นี่เอาตัวนี้ลูกนี่นี่ตัวนี้มันแดงแดงๆนี่เอาตัวนี้ตัวนี้
จบ
นี่นี่เอาตัวนี้ลูกแดงแดงๆนี่นี่
กลม ดุแล้วก็เอาไป
เป็นไงแซ่บอยู่มั้ย
นี่นี่เอาตัวนี้ลูกนี่
กุด
หืม
กุมดุ
พุดคุ้ม
กุม
พุดคุ้ม
คุ้มหยัง
กุม
พุดคุ้ม
คุณคุ้มใส่หยังบัดเนี่ย
นั่นกุมมี
พุดคุ้มใส่ยังลูกพุดคุ้มยัง
คุณคุ้มใส่หยัง
นั่นกุม
น้ำคุ้ม
น้ำคุ้มชดน้ำคุ้มบัดนี้
ไปไหมมาเบิ่งเดี๋ยวสิ
ป้าชดน้ำละบัดนี้
เพิ่นหน้าบักโม่
ใช้ตับมังโม่นะใช้ใช้ตับมังโม่นะมาลุงกินเถอะ
จิ้มให้ลุงกินนะ
เจมาลุงกินเถอะ
ว้าอยากเด้นี่น้องก็อยากได้นี่
ไม่ไว้ไม่ลุงกินเถอะ
ว้าให้น้องกินน้ำแน่นี่น้องก็อยากนี่อุ้ยเนี่ย
นี่ให้ลุงนี่มา
แบบนี้ให้ลุงนะ
โอ้ย ขึ้นหน่อยแท้เนี่ย
ตับมันชดน้ำอีกได้
ยังไงอะ
เอานะแม่เอานะแม่เอาให้เลยนะนี่เจ้าเอาตัวนี้ลูกเจ้าเอาตัวนี้เจ้าเอาตัวนี้
กินได้แม่มาทำ
ให้น้องบ่ให้น้องบ่ให้น้องบ่ นะ
กีกีกี
คือคือบ่อยู่น้ำพ่อใหญ่คือพ่อใหญ่อยู่น้ำพ่อใหญ่ในห้านนะ
กี
เออ
มาให้ลุงกินตอนนี้
ลืมแล้วนะฮะ
ตัวใหญ่ไม่ใช่ลูกตัวใหญ่ได้ลูก
กุดกุม
กลุ่ม
บ่มีไข่ต้มนะ
ใช้ตับมังโม่นะใช้ตับมังโม่นะ
เจ้ามาต่อมาตามมาโมเจ้ามา
ตัวนั่น
ฮะก็หัวามังโม่มีตับ
เกิดมาบ่เคยได้ยินจักเถื่อบ่
นั่น
อาเต้เห็นตับมังโม่
นั่นตัดแล้ว
หึ
ครับแล้ว
นั่น
ใช่
สิเมื่อกระพายไปนี่
จักเลย
มีพูดหมดแล้วแล้วยังมาส่องน้ำเรา
นั่น
แน่หมูมี
นั่น
ใหญ่คูดไปทางนั้นแหละ
ไปชอบบางห้าม
โอ้ย สะออนเด้นี่
แข่งขานี่นะโผเรือเนาะ
แข้งขาอาเตะนี่นะ
อันบ่มีลง
อืมเหน่นเนาะ
นะ
มันเหน่นเลย
เหรอก็เบิ่งไง
เออ
แขนขาฮะ
กุน กุน
กุนไปห้องน้ำ
คุณไปห้องน้ำจะน่ะคุณมา
อืม
นั่งขานะลูกจะน่ะคุณมาเด้อ
มามาเอาหมูด่ะ
กุน
กุน
คุณ
แม่ยายคุณจังหน่อยแม่ยายคุณมา
คำในคำนั้นนะ
อืม
ขึ้นมาลูก
คำในคำนั้น
อืม
แม่ยายคุณมาหะล่ะ
อาตัวไหน
มาแล้วผู้มาแล้วมาละ
มาให้น้องตัวนี้
มาท่านมาท่านมาท่านเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไอ้น้อง
เบิ่งห้องคุณก่อนคุณเอ้ยคุณเอ้ย
ตัวไหน
คุณเอ้ยมาท่านคุณ
คุณมาห้องน้ำงัวเข้าห้องน้ำ
โนพีบ้า
คุณกับคุณอะไรเลยเนาะเดี๋ยวนี้
เอาอันนี้นะ
ลูกศิษย์ตายก็เดินลาเติบเลยทุก
อืม
เอาละ
อ่าเจาะเจาะเจาะตาบักโม่อยากกินตาบักโม่เด้อ
กุนมาแล้วกุนมาแล้ว
เอาออกให้ผมในมือนะผมผมออกนะ
คือแบบไปน้ำกุ้นจากวังหนึ่งนี่
เอาละ
คุณบอก
บ่เห็นแล้วเลยมาแต่ เอาขึ้นบอมันก็บอก
ยืนนำกัน
เพิ่นก็นะบักน้ำเห็ดได้ได้ลูกอ่ะนะ
บอก
เห็ดดีๆเห็ดดีๆ
เออเห็ดที่ที่ที่บักละมาสิถือมาสิถือพอเฒ่าได้น่ะ
โอ้ย
อืม
อืมมันถือพอเฒ่าได้ลูก
คุณไว้ลูก จิบจับในฟองคุณไว้
เออจับให้พอเฒ่าว่าน่ะ
เอาออกตับมันนะเอาออกเอาตับมันออกให้หมด
เต็นน้ำบูพีได้เตะ
ก็เคยได้ยิน
เอาออกตับมันนะบ่วงนะจนหัก
เอามันเบิดตามมันน่ะนับนะทิมทิมมะ
พอแล้วไป
แล้วอยู่ตุ่มเท่านี้
เอาบ่เอาถิ่มเลยบ่ได้ได้เอาแต่ใจ
ไปเปลี่ยนหมากใหม่เบิ้งเปลี่ยนหมากใหม่
บางไม้มันก็สิไปเห็ดเพื่อนคือเก่า
ไปลงไปพอเฒ่ามาเลยถึงเมื่อลงไป
มา ให้ไก่กินบ้านนี่เปลี่ยนกันกิน
พอใหญ่สิเมื่อปลา
คนเมื่อยกินแล้วไปให้ไก่กินบ้านเนี่ย
ไอ้ไก่กินเนาะมาเนี่ยเนาะ
ตุยแม่
ลงมา
นอน
ไปผิด
เอาไปให้ไก่
ไอ้ไก่กินเนาะ
ไอ้หามจะเห็นลูกหลานชกกระโปกลูก
กินบ้านเนี่ย
ว้ายลูกเห็นลูกหลานมามามา
มันชกกระโปกนั่นนะ
อาเต้สิเมื่อแล้วพี่น้องไอ้ผู้ไปแล้วเมื่อแล้วอะไรพี่น้องอาเต้ไปแล้วผู้ไปแล้ว
เล่นเมื่อ
ไปเอาในไปเอาน้องนะ
หาหามาแม่ฮะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เอาน้องไม่นั่งหยิบมาหยิบมา
หายเขาลิบเมฆเลยผู้
รถที่เหยียบไปย่านบ่
เจ้านายล่มลงหัน
คอยบ่
อู้ล่มลงใส่หมากหินนี่บ่ได้ยัง
ได้หมูเลยได้หมูแล้วบักลายจะไปเด้อลูกเด้ออย่าหลดเหยียบเด้อหลดเหยียบคนตาย
เบิ่งอาเต้สร้างน้ำหนักพี่น้องเอ้ยกินหมักโม่แล้วก็มาสั่งน้ำหนักเบิ่งว่าได้จักโล
ซึ่งซึ่งซึ่งดีๆลูกอย่าติ้ง
ถึงดีดู
อย่าติ้งเด้อลูกเด้อ
เศร้าเท่าไรอันนี้นะ
สาวเจ็ด
เศร้าหกครึ่งสิ่งนี้มันจะแข็งหน่อยหนึ่งปกติประมาณสักแปดพี่น้องเอ้ย <laughs> ปกตินี่สักแปดอาเต้นี่
ที่หมอ
สาวร้อยนี่
เข้าหา
เศร้าหาครึ่ง <laughs> อ่ะคิงข้ามขึ้นมึงดู
กำ
คิงข้ามขึ้นมึงดูคิงข้ามโอ้ย สาวคิงข้ามขึ้นมึงรู้จักโลอันนี้นะ
สองสามสอง
สามสิบสองตายตายตาย
กว่าเตะอีกเนาะ
อู้กว่าเต้
สบายดีป่าลุง
ข้ามขึ้นมึงดู
สบายดีป่าลุง
สี่คนนี่ข้ามขีดจวกได้สิบเจ็ดกิโล
อ้าวสิทุกคน จะไปเห็นได้ลูก
ดีเกิน
ตีก้นโอ้ย
เออตีก้น ตีก้น
ใช้พุงจะนะซิแพคจะนะจะสั่งน้ำหนักนะได้เท่าใด
เต้เห็นอันนี้นะเต้เห็นอันนี้นะ
บ่แม่บ่ติดแม่บ่ติด
มาอาเต้สั่งน้ำหนักได้อัน
บ่แล้วเด้อ บ่แล้ว
เศร้าหกโล อันนี้แม่เลี้ยง อันนี้ ไอเลี้ยงอาเต้นได้หกสิบโล
โอ้ยมาตีก้นอีกแล้ว
หก หกสิบโล
ได้หลายก็เฮา
ไอเลี้ยง
นี่เป็นไรไง
หกสิบโลวะ
ไปกลับบ้านบานนี้
ขึ้นซาเล้ง
ไปขึ้นสะเล้งบานนี้
เล่ง
กินบังมูแล้วมาสั่งน้ำหนักได้เศร้าหกกิโล
ลูกข่อยม่วนลูกข่อยบ่เมื่อเลยบาทนี่
เกือบกับไป
สิ่งแข็งมาหนึ่ง
ไอ้รถเขาน้ำมาจับมันนี่
บ่แม่นเหยียบขี่แล้วบ่ลูก
อ่ะลงลง
ลงก่อนโอ้
เออขี่เหยียบรถ
เอาขึ้นขึ้น
ครับ
นั่งนะ
บ่แม่นั่งบ่ให้แม่นั่งบักหลายยืน
อาเต้ขึ้นซาเล้ง
เดี๋ยวนั่งนะเต้นะ
ป้าดพ่อนั่ง
โอ้ยซาเล้งยันล่มบ่ซาเล้งว่าอาเต้
พี่ลงนั่งพี่ค่ำลงนั่งพี่น้ำนอก
อาติรถไอ้รถติรถบายบายอาเต้บายบาย
บายบายลูกบาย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 
อาเต้เมื่อแล้วอาเต้เมื่อแล้วเราสั่งน้ำหนักมาสักกิโลเมื่อแล้วอาเต้เมื่อแล้วพี่น้องบายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องอาเต้กับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกด้วยพี่น้องบายบาย。